Finding the right words to use for this song. I have you in mind, so it won't take so long.
และนี่คือน้องโอไซคอลเลกชันใหม่ First Floating Bottle Series MiNi มาที่สีแรกกันเลย เป็นสีฟ้าอ่อนละมุนน่ารักมากๆ จะมีกิมมิคตรงนี้เป็นจี้โอไซนะคะ ทุกอันเลย คนต่อไปได้สีเทาพาสเทลทุกคน ไปต่อกันที่ตัวที่ สาม เป็นสีเหลืองสดใสมาก และตามมาด้วยสีชมพูอ่อนๆ feel เขินๆ ถูกใจมุกเลย คนต่อไปเป็นสีส้มอ่อนๆพาสเทลละมุนมาก ตามมาติดๆด้วยสีม่วง โห ใครชอบสีม่วงต้องชอบมากอันเนี้ย และคนต่อไปสีเขียวอ่อน เป็นสีเขียวอ่อนที่สดใสและน่ารักมาก ตามมาด้วยน้องสีออกส้มๆ เหลืองๆ ทองๆ สีคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะ ไปกันต่อค่ะ ว้าย สีนี้สวยมาก เป็นน้ำตาลที่ถูกต้อง แล้วขนน้องคือเรียงตัวสวยมาก secret จะมาไหมนะ ได้น้องสีเขียวมิ้นท์ค่ะเฮ้ยสีนี้ก็ชอบอ่ะ เขียวมิ้นท์ตะโกน เกือบตัวสุดท้ายละ น้องสีครีมละมุนนุ่มฟูมาก และคนสุดท้ายเป็นสีพีช เป็นชมพูพีชอ่อนๆที่ลงตัวมาก และนี่คือน้องโอไซคอลเลกชันนี้ครบทั้ง สิบสอง สีค่ะ เพื่อนๆชอบสีอะไรกันบ้างคะเม้นบอกหน่อยสิมุกเอาน้องๆมาแขวนแต่งต้นคริสต์มาสก็เก๋สุดๆไปเลย เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้จิ้มที่ตะกร้าซ้ายล่างได้เลยนะคะ